วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเสื้อการ์ดนะครับ เสื้อการ์ดเอาไว้ทำอะไรก็คือ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับคือตัวอย่างเสื้อการ์ดอันนี้เป็นอย่างแบบไม่แพงนะครับ ผมอย่างถูก เสื้อการ์ดปกติแล้วก็ เวลาเราออกทริปหรือขับรถไปไหนก็แล้วแต่ครับขับในเมืองขับเที่ยวขับ ขับไปทำงานหรือขับอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่ามีไว้มันจะปลอดภัยครับ เสื้อการ์ดตัวนี้ก็คือ มีไว้สำหรับป้องกันเวลาเราล้มนะครับ ล้มแล้วเราไถลไปกับพื้น หรือ เล่นโค้งหรืออะไรก็แล้วแต่ล้มแล้วเรากลิ้งหรือ เสียดสีกับพื้นถนนนะครับ คือเสื้อการ์ดจะช่วยได้เยอะครับผม แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งขอแบ่งคลิปเป็น เป็นตอนๆไปนะครับ ก็อาจจะไล่แบบเสื้อการ์ดว่ามีมันมีหลายแบบครับเสื้อการ์ดบางคนอาจจะเลือกไม่ถูกครับ ทีนี้ เนื่องจากผมต้องขับรถไปทำงานนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ผมจะไม่ใส่เสื้อการ์ดที่เป็นแบบอย่างดีหรือแบบแพงๆเพราะว่า มันจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศในกรุงเทพนะครับผมก็คือว่า มันร้อนมากครับ แล้วก็หนักด้วยครับ เสื้อที่ใช้พวกในสนามแข่งหรืออะไรก็แล้วแต่ ทีนี้มาดูเสื้อการ์ดที่ผมใช้ขับไปทำงานนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ สีอาจจะเก่าหน่อยนะครับ สกปรกเพราะว่าลุยฝุ่นลุยโคลน ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เป็นตัวนี้เป็นเสื้อการ์ด คิดว่าน่าจะเป็นของจีนแหละครับ คือ ก็ มียี่ห้อ Dainese ด้วยนะครับ Dainese ก็คือเป็นยี่ห้อแบรนด์ดังนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะก๊อปมาแหละครับ ทีนี้ ในเสื้อการ์ดมีอะไรบ้าง เสื้อการ์ดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลายระดับนะครับ หลายเกรดแบบจะมีแบบ อย่างถูกก็คือข้างในจะใช้โฟมทำตัวเนี้ยครับ มันจะมีการ์ดหลัง การ์ดตรงหัวไหล่ การ์ดตรงศอก บางอันก็จะมีการ์ดตรงหน้าอกตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีการ์ดตรงหน้าอก ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมใส่แล้วไปล้มตอนเล่นโค้งตรงยูเทิร์นแถวหน้าดอนเมืองอะครับ ช่วยผมได้คือผมไม่มีแผลเลยนะครับ เนื่องจากตรงนี้ครับวันที่ผมล้ม เห็นกระดุมงอไหมครับ เนี่ยครับผม เอาศอกรับน้ำหนักทั้งหมดทั้งตัวครับ เอาขูดไปกับพื้น ซึ่งมาดูรอยที่ผมล้มนะครับ อยู่ไหนละ ด้านขวา จะเห็นว่าเนี่ยครับรอยรอยที่ผมล้ม มีรอยแค่นี้เองครับ เนี่ย นิดเดียว กระดุมตรงนี้ก็จะงอเห็นไหมครับ งอ ทีนี้มาอธิบายข้างในเสื้อการ์ดก่อน ตัวนี้จะเป็นเสื้อการ์ดอย่างธรรมดาครับ ก็คือถ้าเป็นราคาถูกๆอ่ะ หลักพัน ไม่กี่พันอะไรเงี้ย การ์ดตัวการ์ดจะทำจากพวกโฟมครับ โฟมหนาๆหน่อยก็คือ มันจริงๆเสื้อการ์ดเนี่ยไม่ได้มีไว้รับแรงกระแทกขนาดแบบเยอะแบบขับมาเร็วๆร้อยกว่าแล้วกระแทกกับอิฐหรือ barrier อาจจะช่วยไม่ได้นะครับ เสื้อการ์ดอย่างนี้คือแต่มันจะช่วยได้กรณีที่เรา ล้มไปกับพื้นแล้วเราไถลไปหรือเรากลิ้งไปคืออย่างน้อยครับ หลังเราไม่ถลอก แขนเรามีเสื้อการ์ดกัน แขนเข่าไม่ถลอก หัวไหล่ไม่ถลอก คือ เสื้อแบบนี้จะเหมาะกับการขับที่ไม่เร็วมากครับ คือขับในเมืองขับความเร็วแบบ ร้อย ร้อยยี่สิบเงี้ยช่วยได้ครับ คือช่วยช่วยแบบไม่ให้เรามีบาดแผลเยอะขึ้นนะครับ แต่เสื้อการ์ดพวกนี้จะไม่ได้รับแรงกระแทกขนาดเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ทางที่ดีขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเสื้อการ์ดแต่มันจะมีจุดที่ แนะนำเพิ่มก็คือว่าเสื้อการ์ดเนี่ย ผมเลือกตัวนี้คือสีมันจะค่อนข้างมีสีแถบเขียวเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นแถบสะท้อนแสง เวลาโดนไฟรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์ส่อง มันจะเป็นเลื่อมๆนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ สี่หก มีแถบสีเขียว สายเขียวนะครับ สะท้อนแสง สี่หก ตัวนี้จะเป็น แถบสะท้อนแสงนะครับ ก็คือถ้ามีรถส่องไฟเข้ามาหรือ รถเก๋งขับมามีส่องไฟมาทางข้างหลังผมนะครับ ตัวนี้จะเลื่อมจะเลื่อมเรืองแสงออกมาครับผมทำให้เห็นว่าเออมีคนอยู่ข้างหน้านะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแถบสะท้อนแสงอีกอันตรงล่าง เสื้อการ์ดตัวนี้จะมีปรับตรงนี้ได้นะครับ ว่าให้มันรัดแน่นรัดไม่แน่น นี่ครับ ปรับปรับได้แล้วก็ แต่ละตัวจะลูกเล่นไม่เหมือนกันแหละครับ นี่ผมชอบลอสซี่นะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มา ในราคา สองพันแปดร้อย นี่ครับ แล้วก็อีกอันคือเสื้อการ์ดตรงแขนครับ เห็นไหมครับ จะมีกระดุมแป๊กเนี่ยครับ ถ้าบางคนใส่แล้วแขนมันหลวมก็ใส่ กระดุมที่สองให้มันหนีบแขนให้รัดแน่นยิ่งขึ้น ถ้าใส่แล้วอึดอัดก็อาจจะหนีบกระดุมที่หนึ่ง มีสองที่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มีกระดุมหนึ่งกับสอง ข้างในเสื้อการ์ดนะครับ จะเป็นเนี่ยครับ ผ้านุ่มๆนะครับ ตัวเนี้ยคือระบายความร้อน ช่วยระบายความร้อน เห็นไหมครับ จะเป็นตะข่าย ช่วยระบายความร้อนไม่ให้เราร้อนเกินครับ เวลาขับรถ แล้วก็ตัวผ้าข้างนอกจะค่อนข้างถัก ใช้ผ้าหนาถักครับ คืออย่างน้อยตรงไหนที่มันไม่มีกาด แต่เวลาเราขูดกับพื้นก็คือ ช่วยได้เยอะครับผม ผ้าพวกนี้จะแข็งแล้วก็เหนียวครับ ทีนี้ตรงนี้จะมีซิปเก็บของ เนี่ยครับ ซิปเก็บของ แล้วก็มีการ์ดไหล แต่เวลาเราซักจะทำไงครับ ก็คือ ข้างในครับ เห็นไหมครับ จะมีเนี่ยครับ ตีนตุ๊กแก เราดึงออกมาจะมีการ์ดอยู่ข้างใน เนี่ยครับ การ์ดพวกนี้จะเป็นการ์ดโฟมนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันทำมาจากโฟม หน้าหลังเป็นโฟมหมด ความหนาประมาณนี้ครับ โฟมตัวนี้ ถามว่าถ้าเราไถลกับพื้น แน่นอนครับ โฟมรับ โฟมตัวนี้ไม่ไม่แข็งเกินไปครับ ก็คือรับแรงกระแทกได้ในระดับ พอสมนิดนึงครับผม แล้วก็เวลาไถลกับพื้น คงไม่ไถลจนแบบโฟมหมดนะครับ โฟมตัวนี้ก็จะถลอกก็คือช่วยได้ พอสมควรครับ คือ ถามว่าขับไปทำงานในเมืองใช้แค่อย่างนี้ก็พอครับ ไม่ต้องใส่อะไรแบบ เพราะว่าตัวนี้นะครับ เบาครับ น้ำหนักมันเบามาก ไม่ไม่ได้หนักมาก เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปถัดไปจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เสื้อตัวนั้นน้ำหนักค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ทีนี้ เนี่ยครับเสื้อการ์ดแบบราคาไม่แพงมาก คือรุ่นถูกๆมันจะเริ่มมาจากโฟมนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยผมจะบอกว่าเสื้อการ์ดที่ดีขึ้นมันจะเป็น ทำมาจากอะไร แล้วก็ดีกว่ายังไง บางตัวอาจจะเป็นการ์ดแข็งนะครับ เสื้อราคาถูกๆมันจะมีโฟมตัวนี้ครับ แล้วก็เป็นการ์ดแข็งการ์ดแข็งทำมาจากอะไร ทำมาจากตัวพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ก็คือพลาสติกอย่างดี มันจะ การ์ดแข็งการ์ดอ่อนมันดียังไงก็คือ การ์ดอ่อนนะครับ ข้อดีของมันคือเวลาเราล้มกระแทกพื้นนะครับ คือ มันจะไม่เจ็บครับ แต่ข้อเสียคือเวลาเราไถลไปกับพื้นเนี่ย การ์ดอ่อนอาจจะถลอกหรือ ฉีกขาดแล้วก็แบบเหมือนกับ ไถลไปจนแบบ มันบางครับมันโฟมมันหายก็เป็นไปได้ครับ หรือแต่ถ้าเป็นการ์ดแข็งนะครับ เวลาไถลกับพื้น มันจะเหมือนกับไถลลากไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ แต่เวลาเรากระแทกกับพื้นมันจะเจ็บ ก็คือเหมือนพลาสติกกระแทกหลังเราอะครับ นึกออกไหมครับ ก็มันมีข้อดีข้อเสียแหละครับ ทีนี้จะเลือกแบบไหนก็ก็แล้วแต่ครับ คือ ถ้าแนะนำผมแนะนำเป็นแบบโฟมก่อนดีกว่า คือขับไม่เร็วมาก อย่างน้อยล้มไถล ก็คือมีโฟมช่วยรองรับแรงกระแทกในระดับหนึ่ง แล้วก็ รองรับการขูดกับถนนได้ในระดับหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ดไหล่นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู เนี่ยครับ ก็เป็นโฟม กันกระแทกในระดับหนึ่ง เนี่ยครับ เวลาเราจะซักเสื้อการ์ดก็แค่ถอดโฟมทุกชิ้นออกมา เมื่อถอดออกมาเสร็จ เราก็ เอาเสื้อไปซัก ซักแห้งเสร็จก็มาใส่โฟมไว้เหมือนเดิม ส่วนข้างในจะเป็นการ์ดศอก ไหนๆก็อธิบายแล้ว ผมแกะมาให้ดู ล้วงเข้าไปจะมีตีนตุ๊กแกอยู่นะครับ แล้วก็ เราดึงตีนตุ๊กแกแควกออกมาเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้ งอได้ครับ โฟมอ่อน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาเลือกเสื้อการ์ดนะครับ พยายามเลือกขนาดที่พอดีกับตัวไม่หลวมเกินไปนะครับ ย้ำนะครับไม่หลวมเกินไป เอาให้แบบรัดตัวพอดีนึกถึงว่าตอนเราจังหวะเราล้มกระแทกแล้วถลายไปอย่างเงี้ยครับ คือเสื้อจะต้องฟิตฟิตกับตัวนิดนึง ไม่ใช่หลวมมาก เพื่อให้มันพวกโฟมพวกอะไรมันไม่ลุ่ยไม่หลุดออกไป ไม่ใช่ว่าใส่เสื้อไปแล้วตอนล้มแขนกระแทกถลายกับพื้นไปตัวโฟมอยู่อีกอยู่ใต้ศอกอะไรอย่างเงี้ยครับ คือกลายเป็นว่าเจ็บศอกถลอกหมดครับ แนะนำให้ลองใส่ก่อนนะครับ แล้วก็หาเบอร์ไซส์ที่พอเหมาะกับตัวเอง แล้วก็นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ก็คือเสื้อการ์ดแบบธรรมดาทำมาจากโฟมนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าเกี่ยวกับเสื้อการ์ดใหม่นะครับ สวัสดีครับ